ความเงียบสงัดภายในศูนย์บัญชาการยุทธการร่วม
Confirmed, Commander.
Joint War Room ที่ซ่อน ตัวอยู่ลึกลงไปใต้ภูเขาในจังหวัด
Rerouting satellite feed now. We have multiple boobies approaching the red zone.
ลพบุรีในขณะ นี้ ไม่ใช่ความเงียบของความสงบสุข แต่มันคือความเงียบของลมหายใจที่ถูกกลั้นไว้ก่อนที่พายุเฮอริเคนจะถล่มโลก เข็มวินาทีบนนาฬิกาดิจิทัลบนผนังห้องที่นับถอยหลังสู่ H hour หรือเวลานัดหมายปฏิบัติการ เคลื่อนตัวไปอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง ราวกับจังหวะการเต้นของหัวใจมัจจุราช เราไม่ได้เลือกทางเดินนี้ด้วยความกระหายเลือดแต่ทางเลือก
The red dots at Sattahip Naval Base and Darussalam are confirmed hostile.
อื่นคือการรอให้คมมีดของ ศัตรูปาดคอเราขณะหลับไหล ข้อมูล ข่าวกรองระดับ
Lock on and prepare for deployment.
สูงสุดที่ได้รับการยืนยันตรงกันจากหน่วยข่าวกรองกองทหารของไทย และสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ NSA ของสหรัฐระบุชัดเจนว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนพลา ที่แฝงตัวอยู่ในฐานะเรือเตรียม และสนามบินดาราสาครในกัมพูชา กำลังเตรียมการขั้นสุดท้ายสำหรับปฏิบัติการ สายฟ้าฟาดเพื่อยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ในอ่าวไทย
เริ่มปฏิบัติการได้ เคลื่อนพล
และภาคตะวันออกของเราภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า
เป้าหมายอยู่ข้างหน้า
ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง เผยให้เห็นการเติมเชื้อเพลิงให้กับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง DF-17 และการติดตั้งหัวรบให้กับขีปนาวุธรอน CJ-10 บนเครื่องบินทิ้งระเบิด H6 ขา นี่คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ปลายกระบอกปืนได้จ่อมาที่ขมับของประเทศไทยแล้ว และเรามีทางเลือกเพียงสองทาง คือนั่งรอความตาย หรือชิงลงมือฆ่าก่อนเพื่อความอยู่รอด ท่านครับประธานาธิบดีสหรัฐอนุมัติรหัส Operation Preemptive Strike ปฏิบัติการชิงลงมือโจมตี แล้วครับ กองกำลังทุกหน่วยพร้อมปฏิบัติการ เสียงรายงานของนายทหารสื่อสารทำลายความเงียบลง และเปลี่ยนบรรยากาศในห้องให้กลายเป็นความร้อนระอุของเตาหลอมเหล็ก ผมสูดลมหายใจลึก มองดูแผนที่ยุทธการดิจิทัลที่แสดงจุดเป้าหมายสีแดงนับร้อยจุดทั่วกัมพูชา มันคือตำแหน่งของเรดาร์ ฐานยิงขีปนาวุธ คลังน้ำมัน และศูนย์บัญชาการของจีน ที่ฝังรากลึกอยู่ในดินแดนเพื่อนบ้าน เริ่มปฏิบัติการ ส่งพวกมันกลับไปสู่ยุคหิน คำสั่งที่เด็ดขาดถูกส่งออกไปผ่านระบบสื่อสารที่มีการเข้ารหัสควอนตัม เพื่อให้แน่ใจว่าศัตรูจะไม่มีทางรู้ตัวจนกว่าระเบิดลูกแรกจะตกถึงพื้น บนท้องฟ้าที่มืดมิดเหนืออ่าวไทยและน่านฟ้าสากล มัจจุราชที่มองไม่เห็นได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ล่องหนแบบ B-21 Raider ซึ่งเป็นเทคโนโลยีลับสุดยอดและทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศ สหรัฐที่เพิ่งถูกนำมาใช้ในภารกิจจริงครั้งแรก ได้บินแทรกซึมผ่านเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศอันหนาแน่นของจีน เข้าไปอย่างเงียบเชียบ รูปทรงปีกบิน Flying Wing และวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์รุ่นใหม่ ทำให้มันปรากฏบนจอเรดาร์ของระบบ HQ9 ของจีนเป็นเพียงแค่นกตัวเล็กๆ หรือคลื่นรบกวนตามธรรมชาติเท่านั้น นักบินของ B-21 มองดูเป้าหมายผ่านจอ แสดงผลหมวกนักบิน เป้าหมายหลักคือดวงตาและหูของข้าศึก นั่นคือสถานีเรดาร์แจ้งเตือนภัยล่วงหน้า และศูนย์ควบคุมการสื่อสารที่ฐานทัพดาราสาคร Weapon Away เสียงนักบินรายงานสั้นๆ ประตูห้องเก็บอาวุธเปิดออก ระเบิดร่อนนำวิถีความแม่นยำสูง AGM 158 BJSMA ถูกปล่อยลงมาพร้อมกันหลายสิบลูกจากฝูงบินที่มองไม่เห็น ขีปนาวุธเหล่านี้กางปีกออกและพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วต่ำกว่า เสียงแต่เรยอดไม้ หลบหลีกการตรวจจับจนวินาทีสุดท้าย วินาทีต่อมา แสงสว่างวาบก็ฉีกกระชากความมืดมิดที่ดาราสาคร เสียงระเบิดกัมปนาทต่อเนื่องกันดังเสียง กลองรบของปีศาจหอเรดาร์ขนาดมหึมาถูกระเบิดจนพังครืนลงมา ศูนย์บัญชาการและควบคุม CE ที่จีนภาคภูมิใจถูกเปลี่ยนให้เป็นหลุมอุกกาบาตเพลิง ภายในพริบตา ระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกกลายเป็นอัมพาตทันที นี่คือการทำให้ศัตรูตาบอดในก้าวแรกที่สมบูรณ์แบบ ในขณะเดียวกันที่ใต้ผิวน้ำลึกของอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ นักล่าเงียบแห่งกองทัพเรือสหรัฐก็เริ่มบรรเลงเพลงมรณะ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Ohio SSGN ที่ดัดแปลงมาเพื่อบรรทุกขีปนาวุธรอนโดยเฉพาะ และเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนีย เปิดฝาท่อแนวดิ่ง VLS ปล่อยขีปนาวุธโทมาฮอคบล็อก V นับร้อยลูกพุ่งทะยานขึ้นจากผิวน้ำ ทิ้งควันสีขาวเป็นทางยาวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนฝูงมังกรไฟ เป้าหมายของพวกมันคือเขี้ยวเล็บของข้าศึก นั่นคือรันเวย์สนามบิน โรงเก็บเครื่องบิน และฐานยิงขีปนาวุธเคลื่อนที่ ขีปนาวุธอัจฉริยะเหล่านี้ บินประสานกันเป็นเครือข่าย ปรับเปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลบหลีกอุปสรรค และเข้าโจมตีเป้าหมายจากหลายทิศทางพร้อมกัน เพื่อให้แน่ใจว่าระบบป้องกันระยะประชิด ชิวส์ของฐานทัพจีน จะไม่สามารถรับมือได้ทัน ที่ชายแดนไทย กัมพูชา กองทัพบกไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ชม ในทันทีที่ระเบิดลูกแรกตกใส่เป้าหมาย ระบบปืนใหญ่และจรวดของเราก็เปิดฉากยิงสนับสนุนทันที ระบบจรวดหลายลำกล้อง M142 HIMARS ที่เราจัดวางกำลังไว้ตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก หันกระบอกขึ้นสู่ฟ้าและส่งจรวด M31 GMLS ที่มีความแม่นยำระดับจักรวาล พุ่งข้ามพรมแดนเข้าไปถล่มคลังกระสุนส่วนหน้าและจุดรวมพลของรถถัง Type 99A ของจีนที่เตรียมจะบุกเข้ามา เสียงหวีดหวิวของจรวดและการระเบิดที่ตามมาสั่นสะเทือนแผ่นดินอีสานใต้ มันคือเสียงแห่งความโกรธแค้นของชาติที่ถูกเพื่อนบ้านหักหลังด้วยการชักศึกเข้าบ้าน เราจะไม่ยอมให้รถถังข้าศึกข้ามแดนมาได้แม้แต่คันเดียว เราจะทำลายพวกมันตั้งแต่อยู่ในที่ตั้ง ตรวจพบการเคลื่อนไหวของข้าศึก เครื่องบินขับไล่ J-20 และ J-14 พยายามจะขึ้นบินจากสนามบินสำรอง เสียงเตือนภัยดังขึ้นในห้องบัญชาการ จีนกำลังพยายามตั้งหลักและสวนกลับ J-20 Mighty Dragon เครื่องบินล่องหนที่จีนคุยโวว่าเป็นคู่ปรับของ F-22 พยายามจะทะยานขึ้นฟ้าเพื่อกู้สถานการณ์ แต่พวกมันคิดผิดถนัด เพราะน่านฟ้าเหนือเคโมในเวลานี้ถูกครองโดย ราชันเวหาตัวจริงแล้ว เครื่องบินขับไล่ครองอากาศ F-22 Raptor ของสหรัฐและ F-35A Lightning II ของกองทัพอากาศไทยที่บินลาดตระเวนรออยู่แล้วในโหมดล่องหน Stealth Mode ได้ล็อกเป้าเครื่องบินข้าศึกตั้งแต่ล้อเพิ่งพ้นพื้น Fox 3 เสียงนักบิน F-22 สั่งสังหาร ขีปนาวุธ M120D AMRAAM พุ่งออกจากช่องเก็บอาวุธภายในดิ่งลงมาหาเหยื่อด้วยความเร็ว 4. มักนักบินจีนที่เพิ่งจะเก็บฐานล้อไม่มีโอกาสแม้แต่จะรู้ตัวว่าความ ตายกำลังพุ่งเข้ามา
Shields to full.
สัญญาณเตือนภัยในห้องนักบินของพวกเขาอาจจะยังไม่ทันดังด้วย
Weapons hot. I want targeting solutions now.
ซ้ำ เมื่อจรวดพุ่งเข้าชนกลางลำตัวเครื่อง J-20 ระเบิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ ตกลงกระแทกรันเวย์ที่กำลังพังเสียหาย ซากเครื่องบินราคาแพงระยับ กลายเป็นเศษโลหะกีดขวางทางขึ้นลงของเครื่องบินลำอื่น นี่ไม่ใช่การดวลทางอากาศ ดกไฟ แต่มันคือการสังหารหมู่ Turkey Shoot ที่ฝ่ายหนึ่งมองเห็นทุกอย่าง แต่อีกฝ่ายตาบอดสนิท แต่ภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดยังคงรออยู่ นั่นคือกองเรือจีนที่จอดเทียบท่าอยู่ที่ฐานทัพเรือเรียม เรือพิฆาต Type 055 Renhai Class ซึ่งเป็นเรือรบผิวน้ำที่ทรงพลังที่สุดในโลก พยายามจะใช้ระบบ VLS ที่มีถึง 112 ท่อยิงขีปนาวุธสวนกลับมา ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน HHQ-9 ถูกยิงขึ้นฟ้าเพื่อสกัดกั้นโทมาฮอคและขีปนาวุธ YJ-18 ถูกเตรียมยิงใส่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ที่ลอยลำอยู่นอกอ่าวไทย เราต้องหยุดเรือลำนั้น ถ้ามันยิง YJ-18 ออกมาได้
All units, execute decisive action on my mark.
กองเรือเราจะ เสียหาย หนัก ผมตะโกน สั่งการ
Do not wait for confirmation.
ความตึงเครียดพุ่ง ถึงขีดสุดเมื่อ
The fate of the mission depends on this.
เรดาร์จับสัญญาณการล็อกเป้าจากเรือยักษ์จีน ส่ง F-35C จากเรือ Gerald R. Ford เข้าไป ภารกิจ DEAD Destruction of Enemy Air Defense เต็มรูปแบบ ใช้ขีปนาวุธ AARGM-ER ทำลายเรดาร์มันซะ ฝูงบิน F-35C ของนาวิกโยธินสหรัฐ ปฏิบัติการประสานกับเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EA-18G Growler ที่ยิงคลื่นรบกวนสัญญาณ jamming ใส่เรือ Type 055 จนเรดาร์ของมันเต็มไปด้วยสัญญาณลวง Ghost Target จอภาพของเจ้าหน้าที่เรือจีนขาวโพลนและเต็มไปด้วยเป้าหมายปลอมนับร้อย ท่ามกลางความสับสนอลหม่านนั้น ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ก็พุ่งเข้าใส่เสากระโดงเรือ และหอควบคุมการยิงของ Type 055 อย่างแม่นยำ เสียงระเบิดทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเรือรบยักษ์ดับวูบลง กลายเป็นเพียงเป้านิ่งลอยน้ำที่ไร้เขี้ยวเล็บ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคืนแห่งการพิพากษา ยุทธการ ชิงลงมือ ได้เปิดฉากขึ้นด้วยความรุนแรงที่โลกต้องตะลึง เราไม่ได้แค่โจมตีเพื่อสั่งสอน แต่เราโจมตีเพื่อถอนรากถอนโคน อิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ให้หมดสิ้นไป ฐานทัพที่จีนทุ่มเงินสร้างมาหลายปี เพื่อหวังจะใช้เป็นฐานที่มั่นในการข่มขู่ชาติ อาเซียนกำลังถูกเปลวเพลิงเผาผลาญจนวอดวาย แต่เรายังวางใจไม่ได้ เพราะมังกรที่บาดเจ็บย่อมดิ้นรนและพยายามพ่นไฟเฮือกสุดท้าย จีนยังมีขีปนาวุธข้ามทวีปและกองทัพภาคพื้นดินจำนวนมหาศาลที่อาจจะกำลังเคลื่อนพลมาสมทบ การต่อสู้ที่แท้จริงเพื่อยึดครองพื้นที่ และกวาดล้างศัตรูที่เหลือรอดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และมันจะเป็นการรบที่นองเลือดบนผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแผ่นดินเพื่อนบ้าน ผมมองดูภาพความเสียหายบนจอภาพด้วยสายตาที่แข็งกร้าว ไม่มีคำว่าเสียใจสำหรับการกระทำในคืนนี้ เพราะหากเราไม่ทำ สิ่งที่ถูกเผาผลาญในวันพรุ่งนี้จะเป็นบ้านเมืองของเราเอง นี่คือสงครามเพื่อความอยู่รอด และผู้ชนะเท่านั้นที่จะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์ เปลวเพลิงสีส้มแดงที่กำลังลุกท่วมดาดฟ้าของเรือพิฆาต Type 055 Renhai Class ณ ฐานทัพเรือเรียม ในขณะนี้ไม่ใช่ภาพของความรุ่งโรจน์ที่ปักกิ่งวาดฝันไว้ แต่มันคือภาพของความพ่ายแพ้ที่ยับเยิน และน่าเวทนาที่สุด แม้ว่าเรือยักษ์ขนาด 13,000 ตันลำนี้จะได้รับการออกแบบมาให้เป็นป้อมปราการลอยน้ำที่ไร้เทียมทาน แต่เมื่อดวงตาอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ควบคุมการยิงของมัน ถูกทำลายจนบอดสนิทด้วยขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ ARGMER จากฝูงบิน F-35 ของสหรัฐ มันก็ไม่ต่างอะไรกับยักษ์ตาบอดที่ยืนรอความตายกลางทะเลเพลิง ผมจ้องมองภาพความวินาศสันตโรผ่านหน้าจอขนาดใหญ่ในศูนย์บัญชาการด้วยสายตาที่เย็นชา ความเมตตาไม่มีที่ว่างในสนามรบ โดยเฉพาะกับศัตรูที่เตรียมมีดไว้แทงข้างหลังเรา สั่งการเรือดำน้ำ USS North Carolina ปิดบัญชีมันซะ อย่าให้เหลือซากลอยกลับไปเป็นอนุสรณ์คำสั่งสังหารจากผู้บัญชาการกองเรือที่ 7 แห่งสหรัฐดังก้องกังวาน ผ่านระบบสื่อสารใต้น้ำความถี่ต่ำไปยังนักล่าที่ซุ่มเงียบอยู่ใต้ท้องเรือข้าศึก วินาทีต่อมา ผิวน้ำที่ดูเหมือนจะสงบลงชั่วครู่ก็แตกกระจายออกอีกครั้ง เมื่อฟองอากาศสีขาวพวยพุ่งขึ้นมา พร้อมกับเส้นทางมรณะของตอร์ปิโดหนัก MK48 ADCRP จำนวน 2 ลูกที่ถูกยิงออกมาในระยะเผาขน ตอร์ปิโดอัจฉริยะ พุ่งเข้ากระแทกใต้ท้องเรือ เรือพิฆาตจีนตรงจุดคลังกระสุนและห้องเครื่องยนต์หลักอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดทุ่มต่ำใต้น้ำดังก้องจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน มวลน้ำมหาศาลถูกยกตัวขึ้นสูงเสียดฟ้าพร้อมกับเศษเหล็กและชิ้นส่วนมนุษย์ แรงระเบิดฉีกกระชากโครงสร้างเหล็กกล้าที่หนาเต๋อของ Type 055 จนหักกลางลำราวกับกิ่งไม้แห้ง เสียงโลหะบิดตัวกรีดร้องโหยหวนแข่งกับเสียงไซเรนเตือนภัยที่กำลังจะดับลง เรือธงที่ทรงแสนยานุภาพที่สุดของกองทัพเรือจีนค่อยๆ จมดิ่งลงสู่ก้นอ่าวไทย พาเอาความทะเยอทะยานที่จะครองน่านน้ำนี้จมลงไปพร้อมกับลูกเรือนับร้อยชีวิต นี่คือจุดจบของสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และเป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพแห่งน่านน้ำเรา แต่ภารกิจยังไม่จบสิ้น ในขณะที่ทะเลกำลังกลืนกินซากเรือข้าศึก บนฝั่งแผ่นดินใหญ่กัมพูชา สถานการณ์กำลังเข้าสู่ขั้น กวาดล้าง Mop Up Operation ที่โหดร้ายและนองเลือดยิ่งกว่า กองกำลังทางบกของจีนที่รอดชีวิตจากการโจมตีทางอากาศระลอกแรก พยายามรวบรวมกำลังพลที่กระจัดกระจาย เพื่อตั้งแนวรับรอบๆ สนามบินดาราสาคร และฐานทัพเรือ รถถังหลัก Type 99A ที่เหลือรอดจากการถูกถล่มด้วยระเบิด JDAM เริ่มเคลื่อนตัวออกมาจากที่ซ่อนในป่าละเมาะป้อมปืนขนาด 125 มม หันส่ายไปมาเพื่อหาศัตรู แต่พวกมันหารู้ไม่ว่ามัจจุราชจากฟากฟ้ากำลังจ้องมองพวกมันอยู่ เรียกสปุกกี้เข้าพื้นที่ เคลียร์ทางให้หน่วยภาคพื้นดิน ผมสั่งการประสานงานกับหน่วยบัญชาการพิเศษทางอากาศ เครื่องบิน gunship AC-130J Ghost Rider ที่บินวนเวียนอยู่เหนือเมฆดำมืดเหมือนวิญญาณร้าย เริ่มเปิดฉากยิงสนับสนุน เสียงคำรามของปืนใหญ่อากาศ 30 มม และ 105 มม จากด้านข้างลำตัวของ AC 130J ดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่ากระสุนเพลิงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าเป็นสายฝนเหล็ก ถล่มใส่ขบวนรถถังและทหารราบจีนที่กำลังแตกตื่น รถถัง Type 99A ที่ว่ากันว่าเกราะหนาหนัก ถูกกระสุนปืนใหญ่เจาะทะลุจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุดจนระเบิดเป็นลูกไฟขนาดมหึมา ทหารราบนาวิกโยธินจีนที่พยายามวิ่งหนีเข้าป่าถูกปืนกลกวาดล้างจนล้มตาย เกลื่อนกลาด นี่ไม่ใช่สงครามที่สูสี แต่มันคือการล่าสัตว์ในกรงขัง ที่ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจการยิงเหนือกว่าอย่างท่วมท้น และอีกฝ่ายทำได้เพียงรอความตาย ที่แนวชายแดนไทย กัมพูชาด้านจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี กองทัพบกไทยได้เปิดปฏิบัติการรุกข้ามพรมแดนภายใต้รหัส ยุทธการหักงวงไอรา เพื่อสร้างเขตกันชน buffer zone และทำลายฐานยิงจรวดที่อาจหลงเหลืออยู่รถถังหลัก M1A2 Abrams ของสหรัฐที่วางกำลังร่วมกับรถถังออพลอตทีและ VT4 ของไทยเคลื่อนพลข้ามช่องผ่านแดนเข้าสู่ดินแดนข้าศึก เสียงสายพานบดขยี้ถนนดินลูกรังดังกึกก้อง ทหารราบไทยนั่งอยู่บนรถเกราะสไตรเกอร์และ BTR 3 1 สายตาจ้องเขม็งไปที่แนวป่าข้างทาง เราปะทะเข้ากับกองกำลังทหารกัมพูชา และที่ปรึกษาทางทหารจีนที่พยายามต้านทานด้วยอาวุธปล่อยนำวิธีต่อต้านรถถัง SJ12 ปะทะ ปะทะ ข้าศึกที่ 11 นาฬิกา จรวดต่อสู้รถถัง เสียงตะโกนผ่านวิทยุสื่อสารตามมาด้วยเสียงระเบิด ตูมสนั่นที่ด้านหน้าขบวน รถถัง M1A2 คันนำหน้าถูกยิงเข้าที่เกราะด้านหน้า แต่ด้วยเกราะยูเรเนียมเสื่อม Depleted Uranium อันแข็งแกร่ง หัวรบของจีนไม่สามารถเจาะทะลุเข้าไปได้ เพียงแค่สร้างรอยดำและสะเก็ดระเบิดเท่านั้น ป้อมปืนของรถถังยักษ์อเมริกันหมุนกลับไปหาต้นตอของวิถีอย่างรวดเร็ว ปืนใหญ่ 120 มม คำรามกอง ส่งกระสุนเจาะเกราะพลังงานจรน APSDS พุ่งสวนกลับไปที่บังเกอร์ข้าศึก แรงปะทะรุนแรง จนบังเกอร์คอนกรีตระเบิดกระจายเป็นฝุ่นผง ยิ่งกดดันต่อเนื่อง ทหารราบลงรถ เข้ากวาดล้าง การรบระยะประชิด CQB ในป่าทึบ และหมู่บ้านร้างตามแนวชายแดนดำเนินไปอย่างดุเดือด ทหารไทยใช้ยุทธวิธีที่เหนือกว่า ประสานงานกับโดรนขนาดเล็กที่ชี้เป้าให้ปืนใหญ่ M777 และซีซายิงถล่มแนวหลังข้าศึกอย่างแม่นยำ เสียงหวีดหาววิวของกระสุนปืนใหญ่ 155 มม ข้ามหัวทหารเราไปตกใส่ฐานที่มั่นของจีน สร้างความโกลาหลและตัดขวัญกำลังใจศัตรู ภาพที่ผมเห็นผ่านโดรนสอดแนมคือทหารกัมพูชาจำนวนมาก เริ่มทิ้งอาวุธและวิ่งหนี หรือชูธงขาวยอมจำนน เพราะพวกเขารู้ดีว่ากำลังสู้ในสงครามที่ไม่ใช่ของพวกเขา แต่สู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของจีน และตอนนี้จีนก็กำลังพ่ายแพ้ยับเยิน ท่านครับ หน่วยข่าวกรองทางเทคนิคตรวจพบสัญญาณการเตรียมยิงจากฐานลับใต้ดินในเทือกเขาบรรทัด คาดว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบ DF-15 หรือขีปนาวุธรอน CJ-10 ที่ซ่อนอยู่ ข้อมูลด่วนนี้ทำให้หัวใจผมกระตุก จีนยังมีเขี้ยวเล็บซ่อนอยู่ พวกมันรอจังหวะที่เราเผลอ เพื่อยิงสวนกลับมาที่กรุงเทพหรือฐานทัพเรือสัตหีบไม่ได้การแล้ว เราไม่มีเวลาส่งเครื่องบินเข้าไป สั่งยิง ATACMS จากระบบ HIMARS เดี๋ยวนี้ ปูพรมพิกัดนั้นให้รา ผมตะโกนสั่งการแข่งกับเวลา ระบบจรวดหลายลำกล้อง M142 HIMARS ของไทยและสหรัฐเขาที่ตั้งแนวรออยู่แล้ว ปรับมุมยิงขึ้นสู่ท้องฟ้า จรวดทางยุทธวิธี MGM 140 ATACMS ถูกปล่อยออกไปพร้อมกันหลายลูก พุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วสูง มุ่งหน้าสู่พิกัดเป้าหมายในหุบเขาลึก หัวรบขนาดใหญ่ที่บรรจุดินระเบิดแรงสูงและลูกปราย Cluster Munition พุ่งลงมาเหนือเป้าหมายก่อนจะกระจายตัวออก ครอบคลุมพื้นที่สังหารเป็นวงกว้าง เสียงระเบิดตูมตามต่อเนื่องกันเหมือนประทัดยักษ์ทำลายปากอุโมงค์และฐานยิงที่กำลังเตรียมการจนพังพินาศ เปลวไฟจากการระเบิดซ้ำซ้อนของเชื้อเพลิงจรวดข้าศึกผวยพุ่งขึ้น สู่ปากถ้ำ
General, the red line indicates munitions are decreasing much faster than projected.
เป็นสัญญาณว่าภัยคุกคาม สุดท้ายจากแผ่นดินกัมพูชาถูกทำลายลงแล้ว
We are facing critical shortages by
สถานการณ์ในทะเลและบนบกเริ่มคลี่คลายลงสู่ชัยชนะที่เบ็ดเสร็จกองเรือรบจีนถูกทำลายจนหมดสิ้น
แผนปฏิบัติการค้อนปอนของเราจะเริ่มที่หมู่เกาะสแปรตลี เราต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้ให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
ฐานทัพอากาศและฐานยิงจรวดกลายเป็นซากปรักหักพัง
เราจะไม่ยอมถอย
กองทัพบกของพวกเขากระจัดกระจายและหมดสภาพการรบ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดตอนนี้ไม่ใช่ข้าศึกที่อยู่ตรงหน้า แต่เป็นปฏิกิริยาจากมังกรใหญ่ที่แผ่นดินแม่ ปักกิ่งคงไม่ยอมนิ่งเฉย ที่เห็นกองกำลังของตนถูกสังหารหมู่ เช่นนี้ข้อมูลจากดาวเทียมเตือนภัยล่วงหน้า SDRES ระบุว่ามีการเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศและกองทัพจรวดจีน ทางตอนใต้ของประเทศ เครื่องบินทิ้งระเบิด H6 คาจำนวนมากกำลังเตรียมขึ้นบิน และเรือบรรทุกเครื่องบิน ชานดองกำลังมุ่งหน้าลงใต้ แจ้งเตือนระดับสูงสุดไปยังทุกหน่วย เตรียมรับมือการตอบโต้ระลอกสอง ผมหันไปมองนายพลสหรัฐที่ยืนอยู่ข้างๆ พวกมันกำลังจะมาเอาคืน นายพลอเมริกันพยักหน้า สีหน้าเคร่งขรึมแต่แววตามุ่งมั่น ให้มันมา กองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford และ USS Ronald Reagan รอรับแขกอยู่แล้ว และเรายังมีไพ่ตายอีกใบที่ยังไม่ได้หงาย เขาหมายถึงเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Seawolf และฝูงบิน B-2 Spirit ที่พร้อมจะปฏิบัติการโจมตีเชิงลึก Deep Strike เข้าไปในดินแดนจีน หากจำเป็น สงครามชิงลงมือ ได้ผ่านพ้นช่วงแรกที่รวดเร็วและรุนแรงที่สุดไปแล้ว แต่สงครามที่แท้จริงเพื่อยึดกุมชัยชนะ และบังคับให้ศัตรูยอมจำนนกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เราได้แหย่รังแตนจนแตกฮือ และตอนนี้เราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับฝูงแตนที่โกรธเกรี้ยวที่สุด แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่มีทางถอยหลังกลับไปได้อีกแล้ว สะพานถูกเผาทิ้งหมดแล้ว มีแต่ต้องเดินหน้าฆ่าฟัน เพื่อความอยู่รอดเท่านั้น สัญญาณเตือนภัยทางอากาศที่ดังโหยหวนขึ้นพร้อมกันทั่วทุกฐานทัพ ในภูมิภาคอินโดจีนในขณะนี้ไม่ใช่การซ้อมรบ และไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิค แต่มันคือเสียงหวีดร้องของมัจจุราชที่กำลังพุ่งลงมาจากฟากฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียง หน้าจอเรดาร์ขนาดมหึมาในศูนย์บัญชาการยุทธการร่วม Joint War Room ของเรา
Gentlemen, look at this.
เปลี่ยนจากสีเขียวที่แสดงความสงบสุข
The satellite confirms the readings from the ground team.
กลายเป็น สีแดงฉานจนแทบ มองไม่เห็นพื้นหลัง
It appears we have a breakthrough.
กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน พลา ไม่ได้แค่ขู่ แต่พวกเขากำลังเทหมดหน้าตักเพื่อล้างอาย กองทัพอากาศและกองพลจรวดของปักกิ่งเปิดฉากปฏิบัติการตอบโต้ด้วยการยิงแบบ อินตัว Saturation Attack ขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล CJ-20 นับร้อยลูกถูกปล่อยจากปีกของเครื่องบินทิ้งระเบิด H6 ขาที่บินวนเวียนอยู่นอกน่านฟ้า ทางตอนใต้ของจีน และทะเลจีนใต้ มันพุ่งทะยานข้ามประเทศลาวและเวียดนามมุ่งหน้าสู่ประเทศไทย และกองเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ ราวกับฝูงแตนเหล็กที่บ้าคลั่ง นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของระบบป้องกันภัยทางอากาศบูรณาการ IADS ที่เราและสหรัฐเทียพยายามสร้างมาตลอดทศวรรษ ถ้าเราพลาดแม้แต่ลูกเดียว ความสูญเสียอาจหมายถึงชีวิตคนนับพัน เปิดระบบ AEGIS และ THAAD เต็มกำลัง สั่งการทุกแบตเตอรี่ Patriot Pack 3 ยิงอิสระทันทีที่เป้าหมายเข้าสู่ระยะ
We do solemnly swear to uphold the Constitution
ผมตะโกนสั่งการด้วยน้ำเสียงที่แข่งกับความตึงเครียดที่บีบหัวใจ ขีปนาวุธของศัตรูกำลังบินเข้าหา
and faithfully serve the nation.
เราด้วยความเร็วเกือบเท่าเสียง เลียยอดเขาและหลบหลีกไปตามหุบเขา เพื่อซ่อนตัวจากเรดาร์แต่นี่คือยุคสงคราม
Here are some supplies for your family. Thank you.
เครือข่ายเครื่องบินเตือนภัย
We appreciate your help.
E2D Advanced Hawkeye ของสหรัฐและ Saab 340 AEW ของกองทัพอากาศ
Congratulations on a successful operation, General.
ไทยที่ลอย ลำอยู่บนฟ้า
Thank you, General.
เปรียบ เสมือนดวงตา
A true testament to our alliance.
สวรรค์ที่มองเห็นทุกความเคลื่อนไหว ข้อมูลเป้าหมายถูกส่งผ่านลิงก์ 16 ไปยังเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์กที่ลอยลำเป็นกำแพงเหล็กอยู่ในอ่าวไทย ท่อแนวดิ่ง VLS เปิดออกพร้อมกัน เปลวไฟจากจรวดสกัดกั้น SM-6 และ SMM2 พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นระลอกคลื่น เสียงระเบิดตูมตามกลางอากาศ ดังก้องกังวานเหนือภาคอีสาน และน่านฟ้าลาว แสงไฟจากการระเบิดสว่างวาบราวกับพลุแตกกลางวัน ขีปนาวุธจีนถูกสอยร่วงลงมาทีละลูก 2 ลูก 10 ลูก
We will not abandon you.
กลายเป็นเศษ เหล็กโปรยปรายลงสู่ป่าเขาลำเนาไพร
We will return for everyone left behind.
แต่ภัย คุกคามที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น ข้อมูลจากดาวเทียมแจ้งเตือนขีปนาวุธระบุถึงการปล่อยนักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน
You have my word.
หรือ DF-21D และ DF-26 จากฐานยิงลึกเข้าไปในแผ่นดินใหญ่จีน ขีปนาวุธทิ้งตัว Ballistic Missile เหล่านี้พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนอกโลก Exo Atmosphere ก่อนจะทิ้งหัวรบแบบ MARV ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ พุ่งลงมาด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกกว่า 10 มัค เป้าหมายของมันคือเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ที่เป็นหัวใจของกองกำลังพันธมิตร Vampire Vampire Inbound Ballistic Missile Threat เสียงแจ้งเตือนที่น่ากลัวที่สุด ดังก้องในห้องยุทธการเรือ นี่คือวินาทีชี้ชะตา หากเรือบรรทุกเครื่องบินถูกจม สหรัฐจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยกระดับสงครามสู่นิวเคลียร์ ยิง SM-3 Block IIA สกัดกั้นนอกชั้นบรรยากาศ ผู้ บัญชาการกองเรือสหรัฐสั่งการ
This sector is critical.
ด้วยความเยือกเย็น
If we lose the supply route here, the entire Eastern Front collapses.
จรวด ต่อต้านขีปนาวุธรุ่นล่าสุดที่ออกแบบมา เพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามระดับนี้
Ensure flanking support is prioritized.
พุ่งทะยานขึ้นไปเผชิญหน้ากับมัจจุราชที่ขอบอวกาศ การปะทะกันของหัวรบพลังงานจลน Kinetic QV กับขีปนาวุธจีนที่ความเร็วรวมกันกว่า 20,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกิดขึ้นเงียบเชียบในความเว้งว้างของอวกาศ แต่ผลลัพธ์ของมันสั่นสะเทือนโลก จอภาพในห้องบัญชาการแสดงแสงสว่างวาบจากการระเบิด ยืนยันผลการทำลาย Target Destroyed ย้ำ เป้าหมายถูกทำลาย เสียงเฮลั่นห้องบัญชาการดังขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนจะเงียบกริบลง เมื่อรู้ว่ายังมีขีปนาวุธอีกระลอกกำลังตามมา ในขณะที่ท้องฟ้าเบื้องบนกลายเป็นสนามรบของจรวด ท้องฟ้าเบื้องล่างเหนืออ่าวไทยก็กลายเป็นลานประลองของเครื่องบินรบ กองทัพอากาศจีนส่งฝูงบิน J-11 และ J-16 จำนวนมหาศาลบินคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด H-6K เพื่อพยายามเจาะแนวป้องกันเข้ามา ฝูงบินขับไล่ของไทยประกอบด้วย Gripen C, D และ F-16 Block 70 รับหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์วงใน Inner Layer Defense คอยดักสกัดเครื่องบินที่หลุดรอดจากแนวป้องกันของสหรัฐเข้ามา นักบินไทยโชว์ฝีมือการรบทางอากาศที่ดุเดือดเหนือท้องฟ้าจังหวัดอุบลราชธานี และศรีสะเกษเครื่องบินกริเพนของเราใช้จรวดมีทีออที่มีระยะยิงไกลกว่า ยิงสอยเครื่องบินจีนร่วงลงมาหลายลำ โดยที่พวกมันยังไม่ทันได้เห็นตัวเรา นี่คือน่านฟ้าไทย ห้ามใครล่วงล้ำ เสียงนักบินไทยตะโกนผ่านวิทยุด้วยความฮึกเหิม เลือดรักชาติที่เดือดพล่านทำให้ความกลัวหายไปสิ้น เราจะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าปล่อยให้พวกมันยิงมาเรื่อยๆ กระสุนเราจะหมดก่อน ผมหันไปพูดกับนายพลสหรัฐด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยว เราต้องตัดแขนขาที่พวกมันใช้ยื่นมาตีเรา ผมขอเสนอ ยุทธการค้อนปฐพี Operation Sledgehammer เป้าหมายคือฐานทัพบนเกาะเทียมในทะเลจีนใต้ เกาะเทียมอย่างซูไบรีฟและมิสชีฟรีฟที่จีนถมทะเลสร้างขึ้น คือฐานทัพหน้า Forward Operating Base ที่ใช้เติมน้ำมันและอาวุธให้ฝูงบินโจมตี ถ้าเราทำลายที่นั่นได้ จีนจะเสียระยะทำการและต้องถอยกลับไปตั้งหลักที่เกาะไหหลำ อนุมัติให้เรือดำน้ำ USS Michigan และกองบิน B-52 จัดการ คำสั่งตอบโต้เชิงรุกถูกส่งออกไปทันที สงครามกำลังขยายวงจากอ่าวไทยไปสู่ใจกลางทะเลจีนใต้ ฝูงบินทิ้งระเบิด B-52H Stratofortress ที่บินขึ้นจากเกาะกวม ปล่อยขีปนาวุธร่อน AGM 158 JASSM-ER จำนวนมหาศาลจากระยะไกลหลายร้อยไมล์พุ่งเข้าใส่เกาะเทียมเหล่านั้นพร้อมกัน ขีปนาวุธเจาะทะลวงรันเวย์และโรงเก็บเครื่องบินบนเกาะจนพังพินาศ คลังน้ำมันระเบิดลุกไหม้เป็นทะเลเพลิงกลางมหาสมุทรหอเรดาร์และระบบป้องกันภัย HQ-9 บนเกาะถูกถล่มจนราบคาบ นี่คือการเตะตัดขาที่เจ็บแสบที่สุด จีนสูญเสียฐานที่มั่นสำคัญในการคุมเกมทะเลจีนใต้ไปในพริบตา กลับมาที่สมรภูมิภาคพื้นดิน ในกัมพูชา การรบเข้าสู่ช่วงเก็บกวาดขั้นสุดท้ายกองทัพบกไทยและหน่วยรบพิเศษสหรัฐเคลื่อนที่รวดเร็วด้วยเฮลิคอปเตอร์ UH-60 Black Hawk และ CH-47 Chinook เข้ายึดพื้นที่สำคัญรอบฐานทัพเรือเรียมและสนามบินดาราสาครที่ถูกทำลาย ทหารจีนและกัมพูชาที่รอดชีวิตอยู่ในสภาพขวัญเสีย และขาดการติดต่อจากหน่วยเหนือเริ่มยอมจำนนเป็นจำนวนมาก ภาพทหารไทยโบกธงไตรรงค์ เหนือซากปรักหักพังของฐานทัพจีน ถูกส่งทอดสดไปทั่วโลก เป็นสัญลักษณ์ว่าแผนการครองอาเซียนของปักกิ่งได้ล่มสลายลงแล้ว ท่านครับ มีสัญญาณติดต่อด่วนจากทำเนียบประธานาธิบดีจีน ถึงทำเนียบขาวและรัฐบาลไทยพร้อมกัน เจ้าหน้าที่การทูตทหารรายงานด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นระคนโล่งใจ พวกเขาขอเจรจาหยุดยิงทันที ย้ำ ขอหยุดยิงทันที การสูญเสียฐานทัพบนเกาะเทียมและความล้มเหลวในการจมเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐทำให้ผู้นำจีนตระหนักว่า หากสงครามยืดเยื้อต่อไป พวกเขาจะสูญเสียกองทัพเรือและเศรษฐกิจของชาติจะพังพินาศ การพนันครั้งนี้พวกเขาหมดหน้าตักแล้ว และไม่มีไพ่ใบอื่นให้เล่นอีก นอกจากอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งนั่นคือจุดจบของโลกที่ไม่มีใครต้องการ เสียงปืนและเสียงระเบิดค่อยๆเงียบลง ท้องฟ้าที่เคยเต็มไปด้วยเส้นทางของจรวด และควันไฟเริ่มจางหาย แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมา กระทบผิวน้ำอ่าวไทยที่เต็มไปด้วยเศษซากสงคราม ผมทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้บัญชาการด้วยความอ่อนล้า ร่างกายหนักอึ้งแต่จิตใจเบาสบาย เราทำสำเร็จ เราหยุดยั้งมหาอำนาจที่คิดจะกลืนกินเราได้ ไม่ใช่ด้วยคำขอร้อง แต่ด้วยเหล็กและไฟ ด้วยความกล้าหาญและการตัดสินใจที่เด็ดขาด รุ่งอรุณของวันใหม่ สาดแสงสีทองลงมายังดินแดนที่เพิ่งผ่านพ้น วิกฤตการณ์ที่เกือบจะลุกลามเป็นสงครามโลก กลิ่นควันไฟยังคงลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศผสมปน
View from a satellite in space,
เป กับกลิ่นดินและกลิ่น ทะเล แต่สิ่งที่หายไป
seeing the blue Earth and small streaks of light from missiles passing through the atmosphere.
คือความหวาดกลัวที่เคย ปกคลุมภูมิภาคนี้มานานนับปี ฐานทัพเรือเรียมและสนามบินดาราสาคร ซากปรักหักพังของคอนกรีตและเหล็กกล้าที่บิดเบี้ยว เป็นประจักษ์พยาน ถึงความทะเยอทะยานที่พังทลาย กองทัพจีนถอนกำลังที่เหลือรอดกลับประเทศ ภายใต้การควบคุมของคณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติ เรือรบที่เคยสง่างามของพวกเขาแล่นกลับไปในสภาพเสียหายยับเยิน บางลำต้องถูกลากจูงกลับไป เป็นภาพที่ตอกย้ำความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน สำหรับกัมพูชา ผลลัพธ์ของสงครามครั้งนี้คือบทเรียนที่แสนสาหัส รัฐบาลที่เคยดำเนินนโยบาย ชักศึกเข้าบ้านล่มสลายลงท่ามกลางแรงกดดันจากประชาชนและนานาชาติ รัฐบาลชั่วคราวชุดใหม่ถูกจัดตั้งขึ้นด้วยท่าทีที่เป็นกลาง และเป็นมิตรกับอาเซียนมากขึ้น พวกเขาต้องแบกรับภาระในการฟื้นฟูประเทศ
The parachute hubs break at the tail of the aircraft,
จากซากสงครามที่ตนเองไม่ได้ก่อ แต่เป็นผลพวงจากการยอมให้ต่างชาติเข้า
deploying against the wind to slow the plane down.
มาใช้แผ่นดินเป็นฐานทัพประชาชนกัมพูชาเริ่มตระหนักว่าเพื่อนบ้านที่แท้จริงคือผู้ที่อยู่เคียงข้าง ไม่ใช่มหาอำนาจที่มาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์และทิ้งไว้แต่ความพินาศ ในส่วนของประเทศไทย และสหรัฐอเมริกา ปฏิบัติการ ชิงลงมือ ครั้งนี้ได้ยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นสู่จุดสูงสุด พันธสัญญามหามิตร ไม่ใช่แค่กระดาษเปื้อนหมึกอีกต่อไป แต่ถูกประทับตราด้วยเลือดและเหงื่อในสนามรบ กองทัพไทยได้รับการยอมรับในฐานะผู้เล่นหลัก ที่มีศักยภาพในการปกป้องภูมิภาค ยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ และเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงจะหลั่งไหลเข้ามาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ให้เราเป็นปราการเหล็กที่ไม่มีใครกล้าแหมอีก ผมยืนอยู่บนจุดชมวิวบนเขาพระวิหาร มองทอดสายตาออกไปไกลแสนไกล ข้ามพรมแดนที่ครั้งหนึ่งเคยตึงเครียด บัดนี้เริ่มเห็นสัญญาณของชีวิตที่กลับคืนมา ชาวบ้านเริ่มกลับมาทำมาหากิน ทหารเริ่มถอนกำลังกลับสู่ที่ตั้งปกติ แต่ในใจลึกๆ ผมรู้ดีว่าโลกใบนี้ไม่มีคำว่า สันติภาพถาวร มังกรอาจจะล่าถอยไปเลียแผลในถ้ำ แต่กรงเล็บและเขี้ยวของมันจะงอกขึ้นใหม่เสมอ หน้าที่ของเราไม่ใช่การหลงระเริงในชัยชนะ แต่คือการเตรียมพร้อมอยู่เสมอ เราจะไม่เป็นผู้เริ่มสงคราม แต่เราจะเป็นผู้จบมัน ผมกระซิบบอกกับสายลม คำสัตย์ปฏิญาณนี้จะถูกจารึกไว้ในจิตวิญญาณของกองทัพไทยตลอดไป ว่าตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังโบกสะบัด เราจะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยชีวิต
Yeah, I got your letter. It was great.
ไม่ยอมให้ใครมาขีดเส้นทางเดินให้เรา
<laughs>
และอ่าวไทยจะยังคงเป็นน่านน้ำแห่งเสรีภาพ
Soon, sweetheart. I love you guys.
สืบไปจนชั่วลูกชั่วหลาน บทเรียนจากยุทธการชิงลงมือ จะถูกสอนในโรงเรียนนายร้อยไปอีก100 ปี ว่าความกล้าหาญที่จะตัดสินใจในเสี้ยววินาทีวิกฤต คือสิ่งที่แบ่งแยกระหว่างผู้ถูกล่ากับผู้ชนะ และในครั้งนี้เราคือผู้ชนะ